Gin Pai Thai Rang สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคนนะคะ วันนี้ยายก็มี เมนูเดิมๆเก่าๆ แต่ก็นานแล้วไม่ได้ลงนะคะว่าเวลาที่ยายตำส้มตำเผ็ดๆน่ะ ยายตำยังไงนะคะทำยังไงให้น้ำเยอะทำไงให้สีสวย ซึ่งยายก็อยากจะมาแชร์อีกรอบค่ะ แล้วก็มากินโชว์แซ่บๆ ซึ่งนานแล้วไม่ได้กินอะไรเผ็ดๆแซ่บๆนะคะ ยายก็เลยจะ คือส้มตำนะคะ แต่ถ้าหมายถึงน้ำจิ้มซีฟู้ดปูอะไรเงี้ยยายกินแบบ ฤดูนี้ อร่อยมาก สดๆจากทะเลนะคะ ไปจนถึงเดือนมกรานี่ค่ะมะละกอลูกนี้นะคะ ยายซื้อมาจาก ซูเปอร์มาร์เก็ตของเดนมาร์ก เขาชื่อลูเบีย ราคา100 บาท ซึ่งยายไม่เคยเห็นลูกละ20 โครน ยายก็เลยได้มา1ลูกนะคะ ซึ่งอยากจะซื้อมาเยอะๆเลย แต่ก็กลัวมันเสีย นั่นแหละค่ะ ยายก็จะมาปอกแล้วก็ตำให้ดู มาดูกันค่ะ นี่ค่ะ ส่วนมาก ยายก็จะขูดข้างๆ หั่นครึ่งแล้วก็ขูดข้าง มะเขือค่ะ มะเขือเปราะ มะเขือเทศ น้ำปลาร้าตาลิงถือครกค่ะ ยายชอบเพราะว่าเขาเข้มข้นดี ชูรสค่ะ น้ำปลานะคะยายใช้ของเมกาเชฟ น้ำตาลค่ะ น้ำมะขามเปียกนะคะทำให้มีน้ำค่ะ ใส่เยอะหน่อย พยายามอย่าให้สากมาโดนกลางครกนะคะ ให้เขาอยู่ขอบๆค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ ดันขึ้นนะคะ เพราะถ้าอยู่ตรงกลางเนี่ยจะไปโดนเปลือกมะนาวค่ะ นี่ค่ะแล้วก็อาศัยคนเอานะคะ มาดูวิธีต้มขนมจีนกันค่ะ ใช้ขนมจีนยี่ห้อนี้นะคะ มีใครหลายคนถามยายว่าทำไมไม่กินของไทย ขนมจีนไทยมันยังไม่เข้าค่ะ มีขนมจีนแบบนี้แหละค่ะที่พวกยายอยู่มาได้เป็น20 ปี ราคา15 โครนนะคะ หรือ75 บาท ยายจำไม่ได้ว่ามีขายที่ไทยหรือเปล่า ที่ยายเห็นมีแมคโครหรือว่าฟู้ดแลนด์นี่แหละค่ะ เราก็ใส่พอน้ำเดือดเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องปิด อันนี้เป็นวิธีที่ยายคิดค้นขึ้นมาเองนะคะ ว่า ต้มขนมจีนยังไงให้นุ่มอร่อย นี่ค่ะ พอเขาเดือดมาแล้ว จับเวลานะคะยายก็จะจับเวลานี่ค่ะ2 นาที ให้เขาเดือดไปเลย ครบ2 นาทีแล้วค่ะ ปิดไฟ จากนั้นจับเวลาค่ะ10 นาที นี่ค่ะ จับเวลาไป10 นาทีแล้วมาดูกันค่ะ หลังจาก10 นาทีแล้ว ยายก็จะปล่อยให้เขาเดือดอยู่ในหม้อหรือในกระทะนะคะ ครบ10 นาทีแล้วมาเปิดดูค่ะ นี่ค่ะเราก็จะได้เส้นที่เหนียวนุ่มนะคะ แล้วก็ประหยัดไฟด้วย นี่ค่ะเส้นก็จะเหนียวนุ่มนะ เหนียวนุ่ม ยายดีใจค่ะที่ยายค้นหาตัวเองเจอ ยายคิดว่าฉันทำเหมือนเดิมนี่แหละ ฉันไม่เปลี่ยน เพราะยายถนัดด้านนี้ยายไม่สามารถที่จะไปเดินในเมืองแล้วก็ <laughs> ดูเสื้อผ้านะคะ ยายก็จะโชว์ทั้งสูตรอาหารเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมค่ะ
แล้วต่อยายอยู่ไหน เส้นขนมจีนเวียดนาม เหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนเพราะว่าขนมจีนไทยยังไม่มี หวาน กุ้งลายเสือ กุ้งใหญ่ขนาดนี้หาไม่ค่อยได้นะคะ อิ่มหรือยังคะ <laughs> จุดอิ่มเนี่ยตายค่ะ เก็บไว้กินได้นะคะ <laughs> อย่าไม่ทิ้ง แล้วเจอกับยายได้ไหมคะร่ำรวยทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ